ไม่นานมานี้ บิลลี่ โอแกน นักร้องขาร็อกมาดเข้มรุ่นใหญ่ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวหลังจากแชร์ภาพ เทย์เลอร์ สวิฟต์ จาก Consequence โดยระบุว่า สังเกตให้ดีๆ พวกที่เป็นเด็กในสังกัดอิลลู สมาคมลับ อิลลูมินาติ Illuminati จะถูกจับทำให้เปลือยทั้งนั้นเริ่มต้นจะใสแหนวไปไปเริ่มเสื้อผ้าหลุดออกจนเปลือยกาย พวกอิลลูต้องการหลอกล่อให้เด็กสาวสาวติดกับและวิธีหลอกล่อเด็กสาวที่ยังไร้เดียงสาที่ดีที่สุดคือ ส่งนักร้องสาวใสๆออกมาทำน่ารักในชุดแรกๆพอติดแล้วก็ค่อยๆ สอดแทรกความชั่วร้ายลงไปทีละนิดๆจนเด็กสาวๆเห็นเป็นเรื่องปกติและมีค่านิยมในการเปลือยตนออกอย่างไม่คิดอะไร เพราะเลียนแบบศิลปินพวกนี้ พวกศิลปินในสังกัดอิลลูจะชอบทำสัญลักษณ์ ตาข้างเดียวในภาพเสมอไม่เว้นแม้แต่ศิลปินที่คนไทยปลื้มปริ่ม นั่นก็เด็กอิลลูเช่นกันมาใหม่ๆ ใสแหนวน่ารักพอเวลาผ่านไปผ้าจะหลุดออกทีละชิ้นๆ มันจะชัดเจนอย่างที่เห็นมาเปิดก้นให้ดูกันทุกวันเหล่านั้น ใครมีตาก็จงดูเถิด สังเกตดูดีๆ ค่านิยมของพวกนี้ได้ทำลายความบริสุทธิ์สดใสของเด็กๆไปจนไม่เหลือเลยส่วนศิลปินพวกนี้ก็จะถูกทำให้กร้านหยาบไปทีละนิด มอมเมาด้วยปาร์ตี้ในวงการที่เต็มไปด้วยยาเสพติดและการมั่วกามารมณ์ในปาร์ตี้ลับ เช่นที่เป็นข่าวดังในฮอลลีวูด มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่การแสดงออกอย่างชัดเจนถึงเรื่องเพศบนเวทีจะเป็นแค่ความบันเทิง แท้จริงมันคือเรื่องเพศได้ถูกทำให้กลายเป็นเรื่องสาธารณะและเด็กผู้หญิงก็สูญเสียความไร้เดียงสาที่เธอมีไปจนหมดสิ้น โครงการสุริยะดำ Black Sun Program ข้อความนี้สรุปความเชื่อที่เน้นไปที่ วาระเอเลี่ยนเชิงลบ Negative Alien Agenda เอ็น เอ เอ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการ วาระสุริยะดำ Black Sun Program Agenda วาระเอเลี่ยนเชิงลบ เอ็น เอ เอ เอ็น เอ เอ ถูกนำเสนอในฐานะวาระของผู้ควบคุม Controller ที่ประกอบด้วยหลายสายพันธุ์ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อบังคับให้โลกตกเป็นทาสของวาระที่เป็นศัตรูและมาจากภายนอก วาระนี้ถูกผลักดันผ่านเทคโนโลยีสงครามชีวภาพ Bio Warfare Technology เช่นส่วนแทรกโฮโลแกรม Holographic Insert ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และการควบคุมจิตใจ Mind Control เป้าหมายคือการบังคับให้มนุษย์ตกเป็นทาสและเก็บเกี่ยวทรัพยากรรวมถึงพลังชีวิตของมนุษย์ Energetic Quanta of Human Life Force และแร่ธาตุต่างๆ ทำให้โลกกลายเป็นดาวเคราะห์คุก Prison Planet การรุกรานโลกโดยเอเลี่ยนเชิงลบ Negative Alien เกิดขึ้นหลายครั้งโดยการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นเมื่อ สองหมื่นหกพัน ปีที่แล้วในช่วงกบฏลูซิเฟอร์ Luciferian Rebellion และภัยพิบัติแอตแลนติส Atlantean Cataclysm โครงการสุริยะดำ Black Sun Program โครงการสุริยะดำ Black Sun Program เป็นกลุ่มหลักใน เอ็น เอ เอ ซึ่งมักเกี่ยวข้องกับเครือข่ายชั้น ซาตาน Satanic ที่มาและพันธุกรรม ดี เอ็น เอ สุริยะดำ Black Sun ดี เอ็น เอ เป็นแม่แบบพันธุกรรมแบบฐาน สิบหก ผัน Reversal Base สิบ Genetic Template ซึ่งมีต้นกำเนิดจากเซราฟิมที่ล่มสลาย Fallen Seraphim และเผ่าพันธุ์กิ้งก่าดราโคเนียนมีปีกกลุ่มโอไรออน Orion Winged Draconian Reptilian ดี เอ็น เอ ที่ผกผันนี้ทำให้ไม่สามารถเลื่อนระดับทางชีวภาพ Biological Ascension ได้ตามธรรมชาติพวกเขาจึงแสวงหาความเป็นอมตะผ่าน การเป็นปรสิต Parasitism และการควบคุมมนุษย์ พวกเขาใช้กระแสพลังชีวิตผกผัน Reversal Life Current โดยดูดพลังงานจากประตูอิหร่าน Iran Gate ในตะวันออกกลาง กลุ่มย่อยและเป้าหมาย กลุ่มแมลงกิ้งก่า Reptile Insectoid Collective สุริยะดำเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนี้ ซึ่งรวมถึงดราก้อนมอสจากระบบหลุมดำโอไรออน Necromitan Beetle Hominid มาดุกโอมิครอน มาดุกโอมิครอน และซีตา เซตา จากริเกล เซตาดราโคเนียนไรจิเลียน กลุ่มโอไรออน Orion Group เป็นพลังหลักของซาตานในโครงการสุริยะดำ ซึ่งเชื่อว่าอยู่เบื้องหลังการสร้าง อัตตาเชิงลบ Negative Ego และการนำระบบการเป็นทาสทางหนี้สินและการเงิน Financial and Debt Enslavement เข้ามาในโลก เป้าหมายหลัก การครอบครองโลกแบบรวมศูนย์และการกำจัดเชื้อสาย เอสซีน เอสเซน ต้นกำเนิดดวงวิญญาณมนุษย์ทารัน การแทรกซึม พวกเขากล่าวว่าได้แทรกซึมและดำรงตำแหน่งสำคัญใน รัฐบาลโลก สถาบันการเงิน ธนาคารกลาง Federal Reserve และสายเลือดชนชั้นนำผู้มีอำนาจ Power Elite สื่อบันเทิงโลกที่นำเสนอค้ากาม กลยุทธ์และการควบคุม มีการกล่าวหาว่าพวกเขาใช้บริษัทข้ามชาติและอุตสาหกรรมยาเป็นฉากบังหน้าเพื่อปกปิดอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ พวกเขาส่งเสริมเมทริกการเลื่อนระดับปลอม False Ascension Matrix เพื่อควบคุมและเก็บเกี่ยวพลังงานมนุษย์ โดยปลอมตัวเป็นพระเจ้าเทียม False God และเสนอเทคโนโลยีที่ทำลายวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณตามธรรมชาติของมนุษย์ ความขัดแย้งและวาระโลก ระเบียบโลกเดียว One World Order กลุ่มสุริยะดำกำลังแข่งขันกับกลุ่ม บุตรเบลีอัล Son of Belial Anunnaki Reptilian เพื่อเป็นผู้นำในการสถาปนารัฐบาลโลกที่เป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จ เหตุการณ์วุ่นวายในปัจจุบันถูกกล่าวหาว่าถูกจัดฉากขึ้นเพื่อดำเนิน ปฏิบัติการทางจิตวิทยาครั้งใหญ่ Mass Psychological Operation เช่นการแพร่ระบาดของอาวุธชีวภาพที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรม เพื่อผลักดันวาระ One World Order การแทรกแซงของผู้พิทักษ์ Guardian Intervention ผู้ก่อตั้งผู้พิทักษ์ Founder Guardian และ Crystal Star Crystal Star กำลังเข้าแทรกแซงเพื่อช่วยเหลือมนุษย์และโลกให้บรรลุเสรีภาพตาม กฎหมายอำนาจอธิปไตยแห่งจักรวาล Cosmic Sovereign Law